ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกับแม่ในเกม Dreadout ภาค 2 นะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ เราเจอกับ หมู โอ้ยโอ้ยมันคืออะไรอะ เราเจอกับหมูนะคะ แล้วเราก็วิ่งตามหมูไป แต่ตอนนี้เนี่ย คือปริศนามีอยู่2อย่างนะคะ คือ 1เลย เราต้องหาทางปลดล็อกประตูนี้ให้ได้นะคะ กับ2เลย เราต้องไปเอากุญแจที่อยู่ตรงคอหมูให้ได้ แล้วคราวนี้นะ แป้งก็ เดินมาที่หน้าประตู แล้วแป้งพบกับเงานะคะ ที่มันห้อมล้อมตัวเราแสดงว่าตรงแถวนี้เนี่ย มีอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แป้งก็ลองสำรวจดูละ แล้วแป้งก็ค้นพบ ประตูอันนี้นะคะ ซึ่งมันคือประตูอะไร แล้วมันต้องเปิดจากด้านในนะคะ โอเค ประตูนี้มันต้องเปิดจากด้านใน มันทำให้แป้งคิดถึง อะไรอะ แบบ ถ้ามัน Dreadout ภาค demo เนี่ย มันจะมีประตูซ่อนอยู่มากมายเลย แต่แป้งกำลังคิดว่ามันต้องมีประตูที่กำลังซ่อนอยู่ แล้วตอนนี้แป้งก็หาทางไปไหนไม่ได้ โอ้โห หมู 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 เฮ้ย ถ่ายตูด ถ่ายตูด นั่นไง นั่นไง ผีหน้าหมู หูหน้าหมี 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 โอเคค่ะ ตอนนี้ผีหมูไม่ทำให้แป้งกลัวอีกต่อไปแล้ว มันเป็นอะไรที่เบสิกมาก แล้วก็จิบจิบมาก <laughs> ไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว เราลองสำรวจประตู โอ้โห บรรยากาศ เอาไงดี โอ้โห ห้องน้ำ ไม่อยากเข้าเลย อุ้ย อุ้ย เสียงมือถือ นิดนึงนะคะ ห้องน้ำนี้เราเคยมาแล้ว แต่ห้องนี้เนี่ย เปิดไม่ออก อย่าไปม่วนซื่นกับ อุ๊ย ทำไมถึง มันยากมากเลยอะในการหาปริศนานี้ ห้องน้ำชาย โอเค ถ่ายรูปเก็บไว้ อุ๊ย โอ่งนี่คืออะไร โอ่งราชบุรี โอ้ ห้องน้ำนี้แป้งยังไม่มาเหรอ ตายหาละ ช่วย มอง ถ้าแบบ ขึ้นมานี่ก็ ซวยไป โรงเรียนนี้ไม่นิยมราดน้ำนะ แรงเต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ห้องนี้แป้งไม่เคยมา ห้องนี้แป้งไม่เคยมา อุ๊ย หมวกแคมเมไทม์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กระดาษ I know you near I never take my baby never Oh my god ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งกับเบบี้แกนะ My god Oh my god เฮ้ย ห้องนี้แป้งไม่เคยมา ตายแล้วทุกคน เราเจอกับ ล็อกเกอร์นะคะ อุ้ยขนลุกเลยอะเจอห้องแบบเนี้ย รู้เลยว่าต้องมีอะไรแน่ๆ โอเค นี่คืออะไร สวัสดีครับ ผมคือผู้ทำเกม แหมทำสลอนจ้ะ โอ้ my god ห้องนี้แป้งก็ไม่เคยมา โอ้ my god โอ้ my god อะไรอะ เวรกรรม ตู้นี้นะคะ ข้างหลังตู้มีประตูนะคะเพื่อนๆ โอ้ my god เราต้องหากุญแจเพื่อมาปลดล็อกตู้นี้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ โอ้ แมว อุ๊ย แมวอาจเป็นสิ่งเดียวที่เราเชื่อใจได้นะ แมว กุญแจอยู่ไหนอะกุญแจ แกรู้ใช่ไหมว่ากุญแจอยู่ไหน แมว แมว ไร้สาระมากนะตอนนี้ คือถ้าแมวไปหยุดอยู่ที่ประตูห้องน้ำนี่ ก็จะเข้าไปล้วงส้วมนะ ไม่รู้แมวจะไปที่ไหน แมวยังหยุดที่ประตูห้องน้ำห้องนี้นะคะ อยู่ในนี้เหรอแมว หรือไง ดูซิปริศนาบอกว่าไง เราต้องเปิดประตู เราต้องเปิดล็อกเกอร์เสื้อผ้านี้ให้ได้นะคะ มันอาจจะมีสิ่งสำคัญอยู่ในนั้น อะไรอะ อะไรจะสำคัญไปกว่าการที่ฉันเล่นเกมผีแล้วฉันก็กลัว แล้วเราจะไปหากุญแจจากไหน ตรงไหนที่มีแสงอะเราจะลองเข้าไปหาดู โอเคลุยกันเลยนะ ตึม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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าใครเห็นภาพนี้แป้งว่ามันน่าจะติดบั๊กนะแป้งเห็นบ่อยมากเลย แต่แป้งก็ยังจะถ่ายรูปมันนะคะอุ้ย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  อุ้ยน่ากลัวมากอะโอ้ย คือถ่ายแล้วไม่ไปอะ คือยังไงวะ แม่งเข้าไปใกล้ๆเลย คือมันไม่ทำร้ายเราหรอกแป้งว่า คืออาคารนี้เรายังไม่เคยมา อุ้ย ตรงนี้มีอะไรอ่ะ มีอะไรแน่ๆเจอละ กระดาษน้อยรอยรัก ซึ่งอ่านไหม ไม่จ้ะ มันไม่สำคัญอะไรมากมายหรอก ท่าน ไม่มีอะไรนะคะ อุ้ย อุ้ยโรงอาหาร อุ้ยตายห่า โรงอาหาร และเธอคนนั้น โรงอาหารกับเธอคนนั้นเธอคนนั้นกับโรงอาหาร เธอคนนั้นก้มลงไป แล้วยังไง โอ้โหแดกข้าวอยู่ ทะลุทะลวง หันมาสิ หันมา แดกข้าวอยู่ กินข้าวอยู่ หันมา ตายห่าแล้ว อยู่ไหนวะ Oh my god Oh my god Oh my god เฮ้ย เฮ้ยไม่ชอบเลย แป้งว่ามันไม่น่ามีอะไรนะ แป้งได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตาม เฮ้ย แป้งว่ามันไม่น่ามีอะไรโอเคเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปข้างบนดูนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราได้เจอผีอยู่หลายตัวมากแต่ว่า อุ้ย ว่าไงแมว
หาทางไปอยู่นะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะ มึนงง Oh my god Oh my god ห้องนี้ไม่เปิดห้องนี้ โอ้พระเจ้าช่วย โอ้พระเจ้าช่วย
โอ้พระเจ้าช่วย เมื่อกี้ลืมถือไมค์ โหสวัสดีครับผมคือสเกเลตันคิงครับ โอเค เยี่ยม ทำยังไง เจอแหวน แหวนทำอะไรได้อ่ะ แหวนคืออะไรอ่ะ เอ้า เจอแหวนอ่ะ แล้วทำไงอ่ะ แป้งคิดว่าตอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะกำจัดหมูได้แล้ว ในขณะที่หมูกำลังเดินมานะคะ เรามีแหวน The Ring ที่สามารถจะกำจัดหมู ให้มันตายได้ ตายไหมเนี่ย คิดว่าพลังแหวนของเราเนี่ย น่าจะสามารถฆ่าหมูได้ ได้สิ แบะแบะ My God ตอนนี้แป้งคิดว่าทางที่ดีที่สุดนะคะในการ เล่นตอนนี้ก็คือ เราอาจจะต้องตามแมวไปนะ แมวบอกอะไรกับเรา แมวสื่ออะไรกับเรานะ ทำไมอ่ะแมวคือ เธอพยายามบอกอะไร กับเรา งั้นสินะ โอเค เราเจอกับปริศนานี้แล้วนะคะ เราต้องหาพิกัดในการไขปริศนานี้นะ โอเคนะคะ ตอนนี้แป้งรู้แล้วว่าเราต้องทำปริศนานี้คือให้มันจับมือ ให้มันจับมือกัน โอเค โอ้ ปริศนาท่านช่างยากเหลือเกิน แป้งรู้ตำแหน่งของ กุญแจแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปที่ตรงนั้น โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปตามที่ที่ ในรูปภาพบอกเรานะคะ โอเค กุญแจอยู่แถวนี้ เจอเรียบร้อย ตอนนี้แหละ <laughs> เอากรรม เอ้า เรานึกว่าเป็นกุญแจที่เอาไว้เปิดห้องเรียน ไม่ใช่ห้องที่ไปหาหมูหรอ เวรกรรม แสดงว่ามันคือกุญแจที่เอาไปเปิด ห้องนั้นแน่เลย โอเคนะ เดี๋ยวเราจะลองไปห้องนั้นดูนะคะ ตอนนี้เนี่ยคำถามในหัวแป้งก็ มีอยู่ไม่กี่อย่างนะ คือ เพื่อนๆเราเนี่ยไปไหนนะคะ แล้วทำไมฉันถึงอยู่คนเดียว แล้วคือ โรงเรียนนี้มันทำไมผีมันเยอะจัง ตอนนี้แป้งรู้สึกหงุดหงิดนะ เจอแมวอีกครั้ง ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้ว แป้งคิดว่าเราน่าจะไปเปิดที่ห้องนั้นได้ น่าจะไปเปิด หีบ Oh my god My god แป้งคิดว่าน่าจะเปิดตรงนี้ได้ โอ้ย shit โอ้ตายฮะ โอ้ยที่นี่มันที่ไหน โอ้ โอ้โห ถ้าเพื่อนๆได้มาเห็นนะ จะรู้เลยว่ามันเป็นห้องที่ โอ้โห กรรไกร ล้วนแต่มีคราบเลือดทั้งนั้นเลยนะ โอ้ย ลินดา โอ้โห ตอนนี้มือสั่น สวัสดี สวัสดี โอ้ my god ดูเหมือนว่าเราจะต้องต่อสู้กับตัวนี้นะคะ
คลิปกำลังสนุกเลยใช่ไหมคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย